สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับเดือนนี้กันยายน 2564 แล้วนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 64 นะครับ เดือนหน้าตุลาคมก็จะเป็นปีงบประมาณ 65 แล้วนะครับ พี่น้องครับเดือนนี้นะครับ ค่าป่วยการ และค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 เข้าวันไหนบ้าง2รายการเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับกันยายน ท่านจะได้รับเงินค่าบริการสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเงินที่จะโอนเข้ากันยายนนี้ เป็นของเดือนสิงหาคมซึ่งจะโอนเข้าค่าป่วยการ 1,000 บาทในวันที่ 15 กันยายน 2564 ครับและค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 จำนวนเงิน500 บาทจะเข้าในวันที่ 17 กันยายน 2564 ครับห่างกันแค่ 2 วันเองครับวันที่ 15 และวันที่ 17 และอย่าลืมครับฌกสอสมมีรายการออกมาแล้วครับ หักเงินสงเคราะห์นะครับปกติ296 บาท นะครับและก็มีการหักย้อนหลังอีก6รายการนะครับรวมแล้วก็7รายการนะครับแบ่งเป็นวันที่ 15 5 รายการวันที่ 17 2 รายการนะครับ เฉพาะ นะฮะหักย้อนหลังบางท่านเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะตกใจจะกังวลนะครับดังนั้นพี่น้องอสสอสมโดยทั่วไปนะครับ 800,000 กว่าคนนี่นะครับก็จะหัก เงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนกันยายน296 บาทนะครับเท่านั้นเองนะครับเว้นแต่บางท่านที่มีหักย้อนหลังนะครับอาจจะเป็น อีก1รายการ2รายการนะครับจากอีก6รายการนะครับก็อย่าลืมนะครับ กระซิบซ้ำย้ำเตือนกันว่า เงินเข้าอย่าเพิ่งรีบถอนนะครับให้ทางสมาคมแล้วก็ธกส.เนี่ยหักเข้าสมาคมเสียก่อนนะครับ เพื่อเป็นการดูแลซึ่งกันและกันศพละ50สตางค์นะครับดูแลซึ่งกันและกันดูแลกันไปครับพี่น้องครับถ้าสมาชิกในหมู่บ้านของท่านจะสมัครใหม่ก็รีบสมัครเลยนะครับ เพราะว่าสิทธิสวัสดิการดูแลกันและกันนะครับเป็นการ ดูแลแบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ